ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เฟยจะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ ที่ได้รับ tag มาจากพี่เจสซี่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่เจสซี่นะคะ ที่ได้ tag คลิปนี้มานะคะ ก็ที่มาเนี่ยเขาเป็นภาษาอังกฤษกันทั้งนั้นเลย เพราะว่าคนฝรั่งเขาทำกันเนาะก็จะเป็น tag วิดีโอนะคะ ก็จะมีหัวข้อแล้วก็มีคำถามนะคะ ให้เราตอบมันเอง แต่ว่าเฟยเองพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะคะ ก็เลยขอเป็นภาษาไทยดีกว่าจะได้เข้าใจง่าย ๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเฟยเข้าใจอะไรผิดไปหรือว่าตอบคำถาม งงไปหรืออะไรไงก็ต้องขออภัยไว้ก่อนเพราะเฟยไม่เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนนะคะ ก็ ถ้ายังไงก็อย่าเพิ่งว่ากันนะ ถ้าแบบผิดพลาดอะไรยังไงเนาะก็หัวข้อคำถามนะคะเขาก็คือสารภาพของคนทำช่อง YouTube นะคะ ซึ่ง จะมีทั้งหมด 13 คำถามเฟยก็ได้ทำการจดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาเริ่มกันที่คำถามที่ 1 เลยเฟยก็จะตอบแบบเร็วๆนะ ไม่แบบลงรายละเอียดอะไรมาก เพราะว่าถ้าให้พูดนานเกินไปทุกคนก็จะงงอีก เพราะว่าคือการทำคลิปของเฟยมันยาวนานนิดนึง แล้วก็เป็นอะไรที่แบบยุ่งยากนะคะ ถ้าอยากรู้มากกว่านั้นค่อยตอบเป็นคลิปอื่นแล้วกันนะคำถามที่ 1 เริ่มตอบกันเลยนะคะ ก็คือ 1 วิดีโอใช้เวลาทำนานแค่ไหนนะคะ ของเฟยก็ประมาณ 2 วันนะคะ คือหลายคนสงสัย2วันเลยเหรอ ก็คือ 2 วันจริง ๆนะคะ เพราะว่ากว่าจะลงกว่าจะตัดต่อคือมันนานมากอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเล่าเนี้ยคือแบบนานจริง ๆ เดี๋ยวค่อยไว้แบบอย่างอื่นเนาะ ก็ข้อที่2นะคะ ข้อที่ 2 ใช้กล้องรุ่นไหนนะคะ กล้องที่ใช้นะคะ เป็นกล้องโทรศัพท์ธรรมดานะคะ ใช้กล้องหลัง เพราะว่ากล้องหลังมันจะได้แบบเต็มจอนะคะ ซึ่ง เฟยใช้เลนส์เสริมนะคะ เป็นเลนส์ที่เขาแบบเป็นหนีบอะก็จะเอามาเสริมให้ภาพมันกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็โทรศัพท์นะคะเป็น Samsung Galaxy Core Pam นะคะ สีขาวนะคะคำถามที่ 3 นะคะทำวิดีโอบล็อกไหมนะคะ แบบว่าเกี่ยวกับการบันทึกชีวิตประจำวันว่าทำอะไรบ้างนะคะ คือเฟยไม่ได้ทำนะ ไม่เคยทำอยู่เคยทำอยู่ตอน ช่อง YouTube เก่านะคะ ก็เคยทำแบบว่าวันนี้เป็นกินนู่นนี่นั่น ฉันทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ตัดต่อคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคลิปที่แบบรู้สึกมันน่าเบื่อนิดนึงอะเพราะว่าชีวิตประจำวันไม่ค่อยมีอะไรก็เลยไม่ทำแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะรู้สึกว่าแบบเราไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นนะคะ ก็ที่ 4 กันบ้างนะคะ ข้อที่ 4 ชอบคนไหนใน YouTube นะคะ ก็ถ้าแบบตอบจริงๆคือไปชอบทุกคนนะคะ เพราะว่าคือคนไหนที่ติดตามก็แสดงว่าเราชอบอยู่แล้วใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าเอาคนที่ชอบมากๆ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 เลยอ่ะ ก็คือพี่แพรริพายนะคะ ชอบแบบสุดๆนะคะ เพราะว่าคือพี่เขาแบบจะไม่ได้พูดอะไรมากมายขนาดนั้น แต่พอคลิปเข้ามาปุ๊บ คือปังมากแต่ละลุคคือแบบสวยงามมาก แล้วก็ คือพี่เขาแบบน่ารักอะ่ะ คือเราชอบนะคะ ก็อยากจะแบบเจอตัวจริงมากเลย เพราะว่าแบบน่ารักอะ่ะทำอะไรก็แบบน่ารักไปหมดนะคะ ชอบสุดๆนะคะ แต่ว่าถ้าเอาจริงๆก็ชอบทุกคนนั่นแหละนะคะ แต่ถ้าเอาชอบมากๆ แล้วแบบรักเลยไอดอลเลยก็พี่แพรรี่พายเนาะ ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ทุกคนก็คงจะแบบก็เห็นหลายคนตอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าแบบชอบคนไหนไอดอลคนไหนก็คงจะตอบเป็นพี่แพรรี่พายทั้งนั้น เพราะว่าพี่เขาก็เก่งเนาะ สวยเก่งแบบทุกอย่างเลยอะ perfect เลยนะคะ ข้อที่ 5 นะคะ ได้เงินจาก YouTube หรือยังนะคะ ข้อที่ 5 นี้ยังไม่ได้นะคะ ก็คือส่วนใหญ่จะหนักไปทางเสียมากกว่านะคะ ไม่ว่าจะเสียให้กับค่า prop อุปกรณ์ต่างๆ นานานะคะ อย่างเช่นพวกแบบอะไรที่คาดผมหรือว่าอุปกรณ์ที่อยากได้เพิ่มอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบมีการเสียบ้างอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เสียให้กับร้านเกมนะคะ ช่วงนี้ช่วง 2-3 เดือนนี้คือแบบเสียให้กับร้านเกมตลอดเลย คือถ้าจะให้เฟรอกว่าจะเก็บตังค์ซื้อคอมนี่คงจะแบบต้องรอไปอีกปี 2 ปีหน้าเลยมั้งนะคะ เพราะว่าคือมันนานมากเราก็ทนไม่ไหวแล้ว เราก็ทำคลิปมาแต่ไหนแต่ไรเราแบบทำคลิปบ่อยอยู่ในเมื่อก่อนนี้ตอนที่มีคอม พอไม่มีคอมแล้วมันก็รู้สึกแปลกๆว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ทำคลิปอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ไปร้านเกมเลยนะคะ พอเห็นน้องไปก็แบบไปกี่บาทก็ไปตามน้องนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเล่นเกม เราไปนั่งตัดคลิปอยู่ คนอื่นก็แบบมีแอบส่องบ้าง แต่เขาก็เล่นเกมของเขาเนาะ เขาไม่ได้สนใจอะไร ก็ไปนั่งกับน้องนะคะ เพราะว่าถ้าให้ไปคนเดียวก็ไม่ไปอ่ะ คือถ้าไปจริงๆก็จะไปกับน้องเวลาน้องจะไปเล่นเกมนะคะ ก็ไปตัดต่อคลิปด้วยเลยนะคะ ต่อกันที่ข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 เขาถามว่าคิดว่าปีนี้นะคะ อยากจะทำอะไรนะคะ ถ้าเกี่ยวกับช่อง YouTube นะคะ ก็อยากจะทำคลิปให้มันแบบหลากหลายมากขึ้น ไม่ได้ทำคลิปแบบบ่อยนะ แต่ก็คือแบบหลากหลาย อย่างเช่นว่าเนี่ยคลิปแปลกๆบ้าง คลิป tag วิดีโอบ้าง คลิปนู่นนี่นั่นที่เราไม่เคยทำนะคะ ก็อยากจะทำมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยากจะแบบว่าพูดให้มันแบบคล่องหรือว่าเก่งกว่านี้นะคะ ก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะ ข้อที่ 7 นะคะ ช่วงเวลาถ่ายทำที่น่าอึดอัดใจคุณมากที่สุดนะคะ ก็ถ้าเอาช่วงเวลาที่น่าอึดอัดใจนะคะ ไม่ใช่เป็นเวลาเช้ากลางวันหรือเย็นอะไรงั้น แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบ มีคนอยู่อ่ะอย่างเช่นว่าเปิดเห่อนะคะ เมื่อก่อนเคยทำคลิปแบบตอนที่มีคนอยู่บ้านอ่ะก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันอึดอัดมากอึดอัดแบบสุดๆเลยอ่ะไม่รู้อะไรยังไงคือแบบเราไม่กล้าพูดแบบเต็มปากเต็มคำอย่างเช่นตอนเนี้ยคือจะไม่กล้าพูดอย่างนี้เลยนะถ้ามีคนอยู่ถ้าน้องอยู่ก็ไม่ได้พูดขนาดนี้แต่ว่าน้องคือเห็นบ่อยแล้วไงน้องก็แบบก็ไม่ค่อยแซวเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ว่ายังไงเราก็ยังเขินอยู่ดีนะคะก็อยากจะแบบแก้ตรงนี้มากเลยว่าแบบทำยังไงให้พูดได้แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดยที่มีคนอื่นอยู่ด้วยเราก็สามารถพูดได้ก็อยากจะพูดแบบต่อหน้าคนอื่นได้แต่ว่าคือมันก็ยังไม่ได้สักทีนะคะก็เวลานั้นแหละจะเป็นเวลาที่อึดอัดใจมากที่สุดก็คือมีคนมาดูมีคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะจะไม่ค่อยกล้าแล้วก็จะแบบอึดอัดนิดนึงเนาะข้อที่8เขาถามว่าอะไรคือเป้าหมายของคุณสำหรับช่องคุณนะคะก็ คือเป้าหมายก็อยากให้แบบมีคนติดตามแล้วได้ไปใช้ประโยชน์จริงๆนะคะ ก็คืออาจจะดูเป็นคำตอบที่แบบนางเอกนางเอกนะ แต่คืออันนี้คือเป้าหมายจริงๆก็คืออยากให้คนดูดูแล้วแบบมีความสุขดูแล้ว อย่างน้อยๆถ้าไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้สาระอะไรก็ดูไปแล้วก็ยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แค่นั้นแหละคือเป้าหมายไม่ได้หวังแบบต้องได้เงินจาก YouTube ไม่ได้หวังว่าต้องได้เงินจากคนดูนะคะ เพราะว่าทำมานี่ยังไม่ได้เงิน แต่ก็ยังเห็นว่าเฟยทำคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเป้าหมายคือมันไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่ว่าอยู่ที่แบบ อยู่ที่คนดูแล้วดูแล้วมีความสุขดูแล้วแบบมีคนให้กำลังใจเราอะแล้วก็อยากดูต่ออะไรเงี้ย ก็นั่นคือเป้าหมายแล้ว แล้วเฟยก็รู้สึกว่าเฟยก็ บรรลุเป้าหมายไป นิดนึงแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนดูแล้วก็รู้สึกชอบเราสนับสนุนเราแค่นั้นก็พอใจแล้วนะคะ ต่อมาข้อที่ 9 นะคะ ชอบทำวิดีโอแบบไหนนะคะ เช่นพวกสอนแต่งหน้ารีวิวอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเอาคลิปที่ชอบทำนะคะ ก็คือเห่อของนั่นเอง เพราะจะเห็นว่าไปทำบ่อยมากนะคะ เพราะว่าบางทีไปซื้อของมาแล้วแบบเราก็เหมือนแบบผู้หญิงอะมาคุยกันนะคะ ว่าแบบเนี่ยฉันไปซื้อมานะ แต่เราไม่ได้อวดนะคะ ก็คือเป็นการเห่อเป็นการพูดให้ฟังเฉยๆว่าไปซื้อมาหรือว่ามาอัปเดตว่าเฮ้ยเนี่ยมันมีอยู่ที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะ ลองไปดูกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แค่นั้นไม่ได้แบบว่า อะไรมากมายแล้วคลิปเห่อมันทำได้ไวด้วยไงแบบพอซื้อมาแล้วก็แต่งหน้านิดนึงแล้วก็มานั่งถ่ายได้เลยนะคะ แต่ถ้าแบบพวก how to นู่นนี่นั่นคือกว่าจะเตรียมกว่าจะคิดลุกกว่าจะนู่นนี่นั่นหรือถ้ารีวิวก็ค่อนข้าง แบบรายละเอียดเยอะเราต้องอ่านข้อมูลก่อนอะเพราะว่าจะมารีวิวอย่างเดียวเลยก็ไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องแบบศึกษาโน่นนี่นั่นนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นเหอนี่แบบ เร็วมากอะรวดเร็วเลยนะคะ บอกเลย ข้อที่ 10 นะคะ ก็เขาถามว่าเคล็ดลับนะคะ ที่ทำให้พูดหน้ากล้องแบบชิวๆนะ คือเฟยไม่มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะคะ ถ้าให้พูดแบบชิวๆสำหรับตัวเฟยเอง ก็คือไม่มีคนอยู่ก็สามารถพูดชิลแต่ที่เคล็ดลับไหมเฟยบอกเลยว่าเฟยก็ไม่มีอะไรขนาดนั้นนะคะ เคล็ดลับก็คือ ก็พยายามอะ <laughs> คือพูดไม่เก่งก็พูดต่อไปนะคะ จนกว่าจะได้คือบอกเลยเฟยแบบหลายเทคมากเลยนะ กว่าจะได้คลิปคลิปหนึ่งนะคะ ก็ตอบยากอะ่ะเพราะฉะนั้นก็ลองไปฟังคำตอบของคนอื่นแล้วกันนะคะ เพราะว่าเฟยเอง คือยังพูดไม่ชิลเลยนะ ตอนนี้ที่ 11 นะคะ เขาถามว่าถ้ามีลูกนะคะ จะให้ลูกอยู่ในวิดีโอไหมนะคะ ก็ให้อยู่นะ ถ้าเป็นลูกผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าผู้ชายก็ต้องคิดดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ชอบทางด้านนี้ แล้วไปแบบบังคับเขาก็ไม่เอาดีกว่านะคะ ถ้าเกิดเขาชอบแบบเรา เขาแบบอยากจะอยู่ในคลิปด้วยก็อยู่ค่ะ ก็ เขาเป็นลูกเราใช่ป่ะ เราก็ต้องให้อยู่อยู่แล้วนะ ข้อที่ 12 นะคะ แฟนเคยอยู่ในคลิปวิดีโอไหมนะคะ ไม่นะคะ ก็เลยไม่มีใครมาอยู่ในคลิปนอกจากน้องชายนะคะหรือข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายนะเขาถามว่าเคล็ดลับสำหรับคนที่อยากเริ่มทำแบบเรานะคะไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็คือเริ่มทำเลยนะคะ ไม่ต้องแบบไปสนใจอะไร ก็ถ้าเกิดว่ามันพอทำได้อย่างเช่นมีโทรศัพท์แบบเดี๋ยวนี้ทุกคนก็คงใช้ Android สมาร์ทโฟนกันหมดแล้วใช่ปะมันก็สามารถลง YouTube ได้อยู่แล้ว ก็ลองถ่ายดู แล้วก็ลองทำดูเราต้องแบบมั่นใจนิดนึง คือถามว่าเฟย์ก็ไม่ได้มั่นใจนะ คือคลิปแรกๆ ถ้าใครที่ได้ติดตามก็จะรู้ว่าพูดแบบเฉยมาก นี่คือทำคลิปสอนแต่งหน้าหรือว่าทำคลิปเล่านิทานก่อนนอนก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าพูดแบบเฉยมากจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีการพัฒนาพูดแบบมากขึ้น พูดมากขึ้นนะคะ ก็มันถือเป็นการพัฒนาของเรานะ เพราะว่าเนี้ยนะคะ ซึ่งทุกคนก็ต้องมีการพัฒนาอยู่แล้ว ช่วงแรกๆทำมันอาจจะไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ต้องไปสนใจใครจะว่ายังไงเราก็ช่าง แต่เราก็ต้องเริ่มทำไปก่อน เพราะถ้าเราไม่เริ่มเราก็จะไม่กล้านะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ทำไปเลยอะค่ะ เพราะว่าแบบรีบๆทำอยากทำอะไรก็ทำไปเลย อย่างเช่นเฟยชอบแต่งหน้าเนี่ยเฟยก็แต่งเลยเฟยก็แบบไม่ได้แคร์อะไรนะคะ ใครอยากว่าอะไรก็ว่าไป เมื่อก่อนนี่แคร์มากนะว่าแบบแหละว่าอ้วนว่านู่นนี่นั่น แต่งหน้ามากเดี๋ยวแก่ไวอีกโอ้โหคือแบบเป็นอะไรที่เราก็เสียใจนะ แต่ว่าพอหลังๆเราก็ คือเสียใจแต่ว่า อีกวันหนึ่งมันก็แบบก็หายไปแล้ว แล้วก็เขาก็ไม่ได้มาหาข้าวให้เรากินนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจเขา เราทำเรารู้สึกมีความสุขเราภูมิใจก็ทำต่อไปนะคะ นี่ก็คือเป็นคำแนะนำนะ ถ้าเกิดคนที่อยากทำอยากเริ่มทำแบบนี้ แล้วพอแล้วนะคะ เพราะว่าหิวข้าวแล้วนี่คือแบบสายมากแล้วจะเที่ยงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วขอบคุณ tag วิดีโอนะคะที่พี่เจสซี่ tag มาให้นะคะ อันนี้คือตอบเป็นภาษาไทยถ้าคำตอบไหนเฟยตอบไม่รู้เรื่องบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
พี่เขาทำเป็นภาษาอังกฤษกันทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่าที่มาเนี่ยเขาก็เป็นภาษาอังกฤษนะเพราะว่าคนฝรั่งคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษเขาทำกันนะคะซึ่งในวันนี้เฟขอเป็นภาษาไทยเพราะว่าเฟพูดไม่ได้เลยนะคะก็เลยเป็นภาษาไทยดีกว่าจะได้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะสำหรับคนไทยนะก็เดี๋ยวมาเดิมมาดูกันเลยดีกว่านะคะไม่ใช่มาดูหิวข้าวมากเสียงก็หายละกินข้าวกันดีกว่านะคะไม่ได้ทำอะไรละกินข้าวอยากจะถ่ายแบบสองคลิปนะแต่ว่าแบบเมมมันไม่พอนะคะก็เลยไว้วันอื่นดีกว่าวันนี้ก็เหนื่อยมากตื่นแบบตื่นเช้ามากตื่นตี 4นะแต่ว่าก็ไปนอนต่อนะคะนอนต่อเสร็จแล้วก็ต้องตื่นมาประมาณ7 โมงกว่าอีกแล้วก็เก็บผ้าอาบน้ำเหนื่อยมากคือใครบอกว่าทำคลิปแบบมันสบายชิวๆนะบอกเลยว่าไม่นะคะกว่าจะแบบทำนี่แบบยาวนานมากเหนื่อยรู้สึกไม่มีมารยาทเลยอะ ความเป็นกุลสตรีไม่มีเลย หิวมากเลยกินคนได้ทั้งคน นี่คือข้าวผัดปลาหมึกนะคะปลาหมึก อยากกินกุ้งมากเลยแต่ว่ากุ้งมันแพงนะปลาหมึกมันไม่แพงมาก อย่าให้คนเห็นตอนกินนะกินแบบนี้